สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะในเรื่องของความหมายและที่มาของศักราชนะคะทำไมนักเรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับศักราชนะคะ และที่มาเป็นอย่างไรนะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะ ปฏิทินนะคะ ปฏิทินอันนี้นะคะ ก็จะมีหมายเลขนะคะกำกับนะคะ เพื่อบ่งบอกรายละเอียดของปฏิทินนะคะ อย่างเช่นหมายเลข1นะคะ ชี้ไปที่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็คือการแสดงวัน หนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะจะมี7วันใช่ไหมคะจะเป็นวันศุกร์วันอังคารวันพุธนะคะ และทีนี้อันที่2ก็คือตัวเลขนะคะก็คือวันที่นะคะวันที่นะคะ ส่วนที่3ก็จะเป็นในเรื่องของวันหยุดนะคะ วันหยุดก็จะเป็นตัวสีแดงๆนะคะ จะมาร์กตัวสีแดงไว้ แล้วก็บางปฏิทินนักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ สีเหลืองๆนะคะ ก็อาจจะเป็นสีเหลืองสีดำหรือสีดำเป็นจุดแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการบ่งบอกถึงข้างขึ้นข้างแรมหรือวันพระนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนที่4นะคะ ก็คือเดือนนะคะ เดือนอะไรก็คือเดือนพฤษภา อันที่ เลขหมายเลขที่5นะคะ ก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยก็คือตรงกับเดือน5คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะคะ ก็คือนับแล้วก็คือเดือนที่5นะคะของปีนั้นๆนะคะ ทีนี้เลข6นะคะนักเรียนคะก็คือ 2564 ก็เป็นบอกเกี่ยวกับ พุทธศักราชใช่ไหมคะก็คือพศ ส่วน 2021 นะคะ เลข7ตรงนี้ก็คือบอกเป็นคริสตศักราชนะคะ ดังนั้นเราต้องมาดูนะคะว่าคริสตศักราชพุทธศักราชคืออะไรนะคะและความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะนักเรียน ไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะตัวอย่างปฏิทินนะคะ1นะคะเนี่ยนักเรียนเคยเห็นไหมที่เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ อันนี้2เป็นปฏิทินที่แขวนนะคะ3อันนี้ก็เป็นแบบปฏิทินติดผนังนะคะ ปฏิทินก็จะมีหลายรูปแบบแล้วแต่นะคะ มีความสวยงามนะคะ หรือจะแบบ ได้รับการแจกมาหรือเราไปซื้อเองนะคะก็เราก็สามารถที่จะเลือกตามความชอบของเราได้นะคะ เพื่อบอกวันแล้วก็เวลานะคะ นักเรียนนะคะ เคยคิดไหมว่าเพราะเหตุใดปฏิทินประเทศไทยจึงระบุทั้งพุทธศักราชและคริสตศักราช นะคะ เคยสังเกตไหมคะ หรือเคยรู้ไหม เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะว่าทำไมนะคะ ถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนนะคะเรื่องนะคะของความหมายนะคะของศักราชและที่มาของพุทธศักราชว่ามีที่มาอย่างไร แล้วก็อิดเลาะศักราชนะคะ คือเราจะรู้วันนี้เราจะเรียนเรื่องพุทธศักราช คริสตศักราช และอิดเลาะศักราชนะคะ เรียนเพื่ออะไรนะคะ เพื่อบอกความหมายและก็ที่มาของศักราชนั่นเองนะคะทำไมถึง ไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำไมถึงมีตั้ง3ศักราชนะคะ เราไปดูกันนะคะ ศักราชนะคะในปฏิทินของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะบอกช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เช่น พุทธศักราช 2564 2563 เนี้ยนี่จะเรียกว่าพุทธศักราชนะคะ แต่ถ้าเป็นคริสตศักราชจะเป็น 2000 นะคะ 2020 2021 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนทีหลังว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ศักราชมีความสำคัญอย่างไรนะคะ นักเรียนไปดูกันสิว่า มีความสำคัญก็คือเราจะต้องรู้ใช่ไหมคะว่าศักราชนักเรียนต้องรู้จักอะไรบ้างนะคะ1นะคะนักเรียนต้องรู้จักคำว่าพุทธศักราช2นักเรียนต้องรู้จักคำว่าคริสตศักราช3อิสลอศักราชนะคะ1 2และ3เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดูนะพุทธศักราชนะคะ นักเรียนจะคุ้นชินเลยใช่ไหมคะเวลานักเรียนเขียนวันที่เนาะ นักเรียนก็จะเขียนพอจุดสอจุดนะคะพอจุดสอจุดก็คือย่อมาจากคำว่าพุทธศักราชนั่นเอง เป็นศักราชที่ใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนะคะก็เลยเรียกว่าพุทธศักราชนะคะ เช่นประเทศไทย ประเทศลาว กัมพูชา แล้วก็เมียนมานะคะ เขาบอกว่าการเริ่มต้นนับพระพุทธศักราชที่1นะคะ หรือพศที่1เนี่ยเราจะนับตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน นักเรียนรู้ไหมคะว่าปรินิพพานคืออะไรหรือหมายถึงอะไร เก่งมากค่ะ ปรินิพพานก็หมายถึงการตายนะคะ การตายนะคะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ การตายของพระพุทธเจ้าคือนับเป็นพุทธศักราชที่1นะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่เป็นรูปภาพนะคะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จปรินิพพานก็คือตายนั่นเองนะคะ ต่อมา คุณครูมีโจทย์ให้ว่าพุทธศักราช 2000 นักเรียนคิดว่าพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วกี่ปี ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยตายไปแล้วกี่ปี เราเริ่มนับจากการตายใช่ไหมคะ เป็นศักราชที่1ใช่ไหมคะที่พระพุทธเจ้าตายนะคะ หรือปรินิพพาน ดังนั้นพศ 2000 นะคะ นักเรียนคิดว่า ท่านนะคะปรินิพพานท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จปรินิพพานไปแล้วทั้งหมดกี่ปี เก่งมากค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 2,000 ปีใช่ไหมคะ2,000 ปีนะคะ ต่อมามาดูคริสตศักราชกันบ้างนะคะ ย่อก็คือคจุดสจุด เวลาที่นักเรียนจะเขียนคจุดสจุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่อะนักเรียนจะเขียนในวันที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษถูกไหมคะ เรียนวิชาภาษาอังกฤษจะเป็น2020 2021เนี่ยจะเป็นคศนะคะ ดังนั้นคริสตศักราชนะคะเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็คือฝรั่งนั่นเองนะคะ เช่นประเทศอังกฤษแล้วก็อเมริกาเนี่ยเขาจะนับเป็นในปฏิทินของเขาเนี่ยจะนับเป็นคริสตศักราชนะคะ ต่อมาการเริ่มต้นนับคริสตศักราชนะคะศักราชคริสตศักราชที่1เนี่ยนับตั้งแต่ที่พระเยซูประสูตินะคะ ประสูติหมายถึงอะไรนะคะ ประสูติหมายถึงอะไร นักเรียนรู้ไหมคะ ประสูติหมายถึงการเกิดนั่นเองนะคะ พระเยซูเกิดนะคะนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูเกิดถ้า นะคะ ก็จะเป็นดังภาพนะคะนี่ก็คือพระเยซูนะคะเกิดนะคะ เขาก็เลยเรียกเป็นคริสตศักราชนะคะ ต่อมาอิจเลาะศักราชเขียนย่อว่าฮจุดสจุดนะคะ ฮิตเลาะศักราชเนี่ยจะเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม อย่างเช่นปากีสถานไนจีเรีย อียิปต์แล้วก็อิหร่านนะคะ แต่ในปฏิทินของประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่ได้บอกในเรื่องของอิสเลาะศักราชนะคะ จะมีแค่พุทธศักราชกับคริสตศักราชนะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าการเริ่มต้นนับฮิจเราะห์ศักราชที่1นะคะ หรือฮจุดสจุดที่1เนี่ยนับตั้งแต่ปีที่นบีมูฮัมหมัดกระทำอิจเราะห์นะคะ จากเมืองเมกะไปเมืองเมดินา อิจเราะห์หมายถึงอะไร อิจเราะห์ก็คือ หมายถึงการอพยพนะคะ การอพยพนะคะ นับปีที่นบีมูฮัมหมัดเนี่ยมีการอพยพจากเมืองเมกะไปที่เมืองเมดินานะคะ นี่นะคะนี่คือรูปภาพนะคะนบีมูฮัมหมัดนะคะ อันนี้ก็คือเมืองเมดินาในปัจจุบันนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะ เพิ่มเติมนักเรียนลอง ไปหาข้อมูลใน Google ก็ได้นะคะ อาจจะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้นะคะ ทีนี้เทคนิคการจำของคุณครูนะคะคริสตศักราชจะนับยังไงคริสตศักราชคือนับจากการเกิดของพระเยซูนะคะสมมติพระเยซูเกิดมาแล้ว 3คริสตศักราชใช่ไหมคะก็จะเป็นคริสตศักราชที่3ถ้าพระเยซูเกิดมาแล้วนะคะ200 ปีใช่ไหมคะก็จะเป็นคริสตศักราชที่200นี่อย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อมาพุทธศักราชพุทธศักราชคือการตายนะคะคือการตายของพระพุทธเจ้านะคะในศาสนาพุทธดังนั้นศาสนาพระพุทธเจ้าตายมาแล้วกี่ปี สมมุติอย่างเรานะคะในปีนี้คือ 2564 ถูกไหมคะดังนั้น หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตายมาแล้วนะคะหรือปรินิพพานมาแล้วเนี่ย200โทษทีนะ2,564 ปีนะคะเราจะนับแบบนี้นะคะส่วนอิดเลาะเนี่ยนะคะก็คือการย้ายนะคะการย้ายถิ่นฐานของนบีมูฮัมหมัดนะคะส่วนในประเทศไทยเราเนี่ยจะไม่ค่อยมี การใช้อิดเลาะนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้2ตัวนี้นะคะในการบอกนะคะในปฏิทินคือคริสต์ กับพุทธนะคะ ท่องง่ายๆจำง่ายๆนะคะมาดูคำถามนะคะคุณครูมีคำถามมาให้เรียน3ข้อแล้วก็ให้นักเรียนนำคำนะคะที่คุณครูนะคะกำหนดให้แล้วไปเติมในช่องว่าง มาดูข้อที่1กันค่ะพุทธศักราชเป็นคำบอกที่นิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอะไรคะ เก่งมากค่ะพุทธศักราชคือคนที่นับถือศาสนา พุทธใช่ไหมคะ ต่อมาคริสตศักราชเริ่มนับเมื่อพระเยซูประสูตินับเป็นเท่าไหร่คะเมื่อนับพระเยซูประสูติก็คือการเกิดนะคะพระเยซูเกิดก็คือคริสตศักราชที่อะไรคะ ที่1ถูกต้องไหมคะเอาเก่งมากเลยค่ะนักเรียนต่อมาหิตเลาะศักราชนะคะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอะไรคะ อิสลามใช่ไหมคะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามย้อนเวลาหาคำตอบเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อทบทวนความรู้นะคะ ต่อมานะคะเป็นของฝากจากคุณครูนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะนักเรียนหยิบแบบฝึกแบบฝึกหัดประวัติศาสตร์นะคะเล่มสีเขียวขึ้นมานักเรียนก็เปิดไปหน้าที่2นะคะหน้าที่2เนี่ยจะให้นักเรียนนะคะลองเปรียบเทียบนะคะ ศักราชในชีวิตประจำวันนะคะโดยเขาก็จะมีนะคะตัวอย่างการเกิดใช่ไหมการเกิดของคนในครอบครัวนะคะนักเรียนก็ลองไปดูคำถามนะคะว่า เขาถามว่าอะไรแล้วก็ให้นักเรียนนำนะคะข้อมูลตรงนี้ไปตอบนะคะส่วนหน้าต่อไปนะคะคือหน้าที่3นะคะ ในเรื่องของศักราชสากลนะคะก็นำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างนะคะนำข้อมูลนะคะที่ในลูกโป่งนะคะไป เติมลงในข้อความข้างล่างนะคะให้ถูกต้องนะคะวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะทบทวนความรู้นะคะ จากคลิปของคุณครู แล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ถ้าคุณครูผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะนักเรียน